สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลที่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษ พูดถึงน้องเทนนิส พาณิภัคในเทควันโด World Grand Prix สนามปารีสให้ฟังกันนะคะ ซึ่งเราก็จะเอามาแค่บางส่วนเนอะไม่ได้เอามาเป๊ะๆครบทุกประโยค ถ้าแปลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาหลังงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นมาในจังหวะที่นักกีฬาเดินเข้าสนาม เขาก็พูดถึงคู่แข่งของน้องเทนนิสว่า เธอดูมั่นใจเหมือนเธอหมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าเหรียญทองให้ได้นะในวันนี้ ฉันเห็นได้จากสายตาของเธอที่มันดูแบบมั่นใจมาก แล้วเธอก็เพิ่งผ่านแมตช์ที่เป็นการชนะใหญ่ๆถึงสี่แมตช์ติดต่อกัน จนมาถึงรอบนี้เลยนะ ในส่วนของน้องเทนนิส พาณิภัคบ้าง เขาก็พูดถึงว่าน้องเทนนิสเนี่ยเพิ่งหายจากอาการโควิด แล้วเขาก็หวังว่าเธอจะไม่เป็นไรนะในวันนี้ เขาก็พูดต่อว่าโดยปกติแล้วอ่ะในการแข่งขันเธอมักจะเหนือกว่าคู่แข่งค่อนข้างมาก เธอเป็นนักเทควันโดที่แบบยอดเยี่ยมมาก และการแข่งของเธอส่วนมากก็จะชนะแบบ ยี่สิบศูนย์ อะไรแบบนี้เลยนะ แต่ว่าที่เราเห็นเธอในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าเธอดูยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แล้วเขาก็พูดว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักเทควันโดที่ดีมากๆ คนหนึ่งเป็นถึงแชมป์ olympic ก็คือน้องเทนนิส พาณิภัคของเรานั่นเอง ในขณะที่อีกคนหนึ่งเป็นแชมป์ยุโรป และเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนมาเจอกัน อืม เริ่มต้นมาในยกที่หนึ่ง เมอร์เฟอร์คู่แข่งน้องเทนนิสก็โดนเตะเข้าไปอย่างจังเลยที่หน้าอก ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเมอร์เฟอร์เนี่ยจะต้องระวังให้มากกว่านี้ ถ้าเธอจะพยายาม move เข้าไปเตะน้องเทนนิส เพราะน้องเทนนิสเป็นคนสูงมีขาที่ยาว และเธอจะใช้จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามไม่ทันระวังตัว เตะทำคะแนนเข้าไปได้ และในจังหวะต่อมาน้องเทนนิสก็เตะทำคะแนนสวยๆนำไปถึง ห้าต่อศูนย์ เลยทีเดียว ผู้บรรยายก็พูดถึงเธอว่า เธอดูนิ่งมาก แล้วก็เตรียมตัวมาดีมากในการสู้ครั้งนี้ ในขณะที่เมอร์เฟอร์เนี่ยดูดุดันในการสู้ แต่ว่าจะโดนน้องเทนนิสอะเตะสวนกลับมาตลอด แล้วก็จังหวะเมื่อกี้ก็คือจังหวะที่เตะโดนหัวเข้าไป ซึ่งน้องเทนนิสสู้กับคู่แข่งที่ตัวเตี้ยกว่ามาเยอะ แล้วคู่แข่งที่ตัวเล็กกว่าก็จะพยายามแบบคลุกวงใน แต่นั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่น้องเทนนิสใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ในจังหวะถัดมาเธอก็พูดถึงน้องเทนนิสว่าเธอชอบผงกหัวเนอะเวลาที่โค้ชพูดอะไร เหมือนเป็นการรับคำโค้ชว่าฉันรู้แล้ว เดี๋ยวต่อไปฉันจะเล่นอย่างนั้นแหละ ก็ช่างสังเกตนะผู้บรรยาย ในจังหวะถัดมาเขาก็พูดถึงการเล่นของน้องเทนนิสว่าเธอแข็งแกร่งมากเลย แม้แต่การเล่นแบบคลุกวงในเนี่ยในระยะประชิดอะเธอก็ทำได้ดีด้วย ตอนนี้ หกต่อศูนย์ แต้มแล้วนะ แล้วเหลือเวลาแค่ ยี่สิบ วินาทีสำหรับยกแรกเท่านั้นเอง และสุดท้ายน้องเทนนิสก็ชนะไปในยกนี้ด้วยคะแนน หกต่อศูนย์ เลย เขาก็พูดว่าน้องเทนนิสเนี่ยมีประสบการณ์สูงมาก คู่ต่อสู้ไม่สามารถเข้าเล่นแบบประชิดตัวได้เลย เพราะว่าน้องเทนนิสจะยกขาขึ้นมาเตะกันเอาไว้ตลอด ถ้าคู่แข่งต้องการที่จะกลับมา จะต้องหยุดการเตะแบบนั้นให้ได้ เพื่อที่จะเข้าไปใกล้เธอแล้วก็เล่นแบบประชิดตัว ซึ่งน้องเทนนิสก็เก่งในการใช้จังหวะที่เขาแบบเผลอลืมป้องกันตัวเนี่ยแหละมาทำคะแนน พอเริ่มในยกที่สอง คู่ต่อสู้ก็เริ่มอย่างดุดันเลย เดินเข้าหาเตะเอาต่อยเอาเลย แต่ว่าเทนนิสก็ยังหลบได้แล้วก็เตะคืน ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า merve dincel เนี่ยพยายามที่จะเข้าไปใกล้ เพราะว่าเธอรู้ว่าเธอมีการต่อยอะที่ดีมาก แต่ว่าน้องเทนนิสมีขาที่ยาวทำให้เตะกันเอาไว้ได้ตลอด แล้วตอนนี้เทนนิสก็นำไป หกต่อสาม คะแนน ด้วยการเตะหัวในเวลาไม่กี่วินาทีแค่นั้นเอง และจากนั้นเมอร์เวอร์ก็ทำสำเร็จ ด้วยการเตะหัวน้องเทนนิสได้จากระยะประชิดตัว ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการเตะที่ยอดเยี่ยมมากจากการคลุกวงใน นั่นน่ะมันคือเหตุผลว่าทำไมเทนนิส พาณิภัคอะถึงไม่อยากเล่นแบบระยะประชิดแบบนี้ จากนั้นผู้บรรยายก็พูดถึงการเล่นของน้องเทนนิสว่า เธอชอบใช้การเตะเข้าไปที่หน้า อีกอย่างที่เธอชอบก็คือการเตะหลังเท้า ซึ่งเนี่ยมาเป็นการเตะที่ยอดเยี่ยมมาก คู่ต่อสู้อ่ะจะนึกไม่ถึงแล้วก็จะมองไม่ทัน และเนี่ยคืออาวุธที่สำคัญของน้องเทนนิสเลย และในจังหวะถัดมาอีกนิดเดียว น้องเทนนิสก็เตะทำคะแนนได้อย่างสวยงาม จนผู้บรรยายร้องว้าวเลย นั่นมันแบบฉันมองไม่ทันเลยอะที่เธอเตะเมื่อกี้มันเร็วมาก แล้วก็เขาก็พูดว่าเธอเล่นได้เหนือกว่ามากๆในทั้งสองยกเลย และสุดท้ายน้องเทนนิสก็ชนะไปอีกในยกที่สองด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อหก คะแนน แล้วก็ปิดเกมนี้ไปด้วยการคว้าแชมป์ World Grand Prix สนามปารีสรุ่นน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็น moment ที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลย ฉันชอบการเล่นสไตล์นี้ของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องแบบพยายามเล่นให้แบบเหนือกว่ามากๆ หรือไม่ต้องพยายามเตะเพื่อเอาใจคนดู แต่การเล่นของเธอคือเธอมีสมาธิมากๆในทั้งสองยก เธอรู้ว่าเธอโจมตีได้ดี แล้วเธอก็เตรียมตัวมาดีกับโค้ช แล้วเธอก็ใช้จังหวะของเธอทำให้เธอชนะไปค่ะนี่ก็เป็นคำบรรยายที่เก็บมาฝากกันนะคะ ยังไงถ้ามีนักกีฬาไทยแข่งในรายการไหนอีก เดี๋ยวจะเอามาแปลให้ฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ฝาก Facebook Sport Thailand เอาไว้คุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะคะ ขอบคุณค่ะ